เอาละครับก็ตาจะหาก่อนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนลง mod Minecraft mod One Piece เนาะเวอร์ชัน1.7.10 เนาะอันที่ผมมาลงเวอร์ชันเก่าแบบนี้ก็เพราะว่า รู้สึกว่า Minecraft รู้สึกว่า mod ตัวนี้มันจะเป็น น่าจะสมบูรณ์ที่สุดที่ผมเคยเล่นมาแล้วละมั้งนะ ก็วันนี้จะมาลงเป็นในส่วนของ TLauncer เนาะเดี๋ยวตัว Minecraft แท้แต่เถื่อน เดี๋ยวค่อยสอนเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ ก็คือ TLauncer ก็คือผมจะมาสอนไงว่ามันดาวน์โหลดยังไงด้วย ก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้ง TLauncer ไว้ลิงก์นะ ก็ไปกดดาวน์โหลดเนาะก็ไม่ทิ้งตัวเว็บมันไว้นะ ก็เข้ามาในเว็บ แล้วก็กดดาวน์โหลด TLauncer นะ งี้ แล้วก็ไปที่ Windows เนาะ ฟึบ เนี่ยคุณจะได้ตัวนี้มาแล้วก็กดติดตั้งเนาะแต่ผมติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่ต้องมาเอาทับหรอก แล้วเมื่อเข้าไปเขาจะให้เราสมัครรหัสก่อนนะกด sign in ตัว sign up ตัวนี้ก่อน sign in อะไร ก็คือใส่ ที่ login นะชื่อของคุณนะผม OB ก็เขียน OB ไป ส่วน Gmail นี้ต้องใช้ Gmail ที่มีอยู่จริงเนาะงั้นเดี๋ยวผมจะใช้ Gmail ของผมเลยแล้วกันนะ โอเค ผมใช้ Gmail ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็รหัสผ่านเนาะใช้เป็นให้มันใช้ให้มันเขาเรียกอะไรให้มันปลอดภัยที่สุด แต่ก็ไม่จำเป็นหรอกก็ให้มันผ่านตรงนี้ก็พอแล้วให้มันเป็น middle อย่างนี้ก็พอแล้วครับ โอเค เมื่อเสร็จก็กดตรงนี้ I am not robot เนี่ย แล้วก็กด sign up ไปเกิดอะไรขึ้น ชื่อนี้ถูกใช้แล้วเปลี่ยน มาอ้าวมีใช้แล้ว โอ้ โอ้ อีเมลไม่ได้อีก เปลี่ยน โอเค เปลี่ยน Gmail ละโอ้ password ไม่ตรงกันอีก โอเค ได้สักที โอเค เมื่อสมัครได้แล้วก็ โอเค เมื่อสมัครได้มันก็จะเป็นหน้านี้เนาะก็ลง skin แต่ก็ หาทำดูเนาะ ก็ได้ในส่วนของ ID TLauncer แล้วเราก็เอาไปใส่เลยเนาะนี่ TLauncer ไปดาวน์โหลดได้แล้วมันติดตั้งมันจะได้เป็นตัวนี้มาเนาะกดเข้าไปในตัวแอปรอมันขึ้นก่อนโอเค อันนี้มันตัวเก่าเนาะเดี๋ยวเพิ่มอีกตัวหนึ่งมาฟึบ มันเข้ามาคุณจะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะให้ใช้ตัว login อะตัวแรกที่คุณตั้งชื่อไว้อะ ก็คือ กด add new account เนี่ยกด new account ตรงนี้แล้วก็ ใส่ตัวที่คุณตั้งเมื่อกี้เนาะ OB ของผมตั้งเป็นตัวนี้ผมก็ต้องใช้ตัวนี้เนาะแล้วก็007ตามรหัสผ่านที่คุณได้ตั้งไว้ โอเคนะแล้วมันก็จะได้ตัวนี้มาเนาะเนี่ยโอเค แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ ก็คือกดคลิกไว้แค่นั้นแหละ แล้วก็เลือกเวอร์ชัน 1.7.10 เนาะที่ผมจะสอนตัว TLauncer นี่มันจะง่ายคือมันจะมีตัวให้เราลงเลยอะเป็นตัวของ OptiFine กับตัว Forge อะมันสามารถลงได้เลย ก็แค่กด เลือกอะนะ นี่เห็นไหมเราก็จะลง เราต้องณตอนนี้นะเราจะลง mod เราต้องลงตัว Minecraft Forge เนี่ยเนาะเนี่ย 1.7.10 Forge แต่ก็อยากให้มันลื่นไปด้วยก็คือเราลงตัวนี้เลยเนาะ Forge Optifine เนี่ย 1.7.10 ก็แค่กดเลือกไปแล้วก็ดาวน์โหลดปั๊บ install ดิเดี๋ยวรอดาวน์โหลดก่อนในระหว่างที่เรารอดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะแนะนำ จะเอา ลิงก์ตัว Minecraft Mod One Piece เนาะไว้ด้านล่างเนี่ย เป็นตัวที่ผมคิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุดละ โอเคเจอละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะสอนโหลด Minecraft แท้แต่เถื่อนลง Minecraft แท้แต่เถื่อนนะก็ตัวที่ผมสอนไปนั่นแหละแล้วก็ให้กดดาวน์โหลด mod ตรงนี้เนาะกดปั๊บ มันก็จะขึ้น ให้ดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดไปเมื่อดาวน์โหลดเสร็จคุณจะได้เป็นตัวนี้เนาะเนี่ย Minecraft My Mi Mod เนี่ย อ่านถูกหรือเปล่าวะอ่านถูกแหละโอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนั้นไว้ด้านล่าง description เนาะ โอ้โหออกเสียงได้โหดมากระหว่างนั้นรอตัวนี้ดาวน์โหลดก่อนรอให้มันดาวน์โหลดก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอ้โหกว่าจะโหลดเสร็จไอ้บ้า รอเป็นชั่วโมงโอเคไอ้นี่มันต้องแปลกใจนะมันเป็น โปรแกรมแยกของผมเอง โอเคมา ก็ให้เข้ามา <laughs> ให้เข้า Minecraft มาทีหนึ่งก่อนเนาะ ก็คงจะไม่มีอะไรเละนะ โอเคต่อไปให้เรากดออก เข้ามาทีหนึ่งแล้วกดออกแล้วก็ไปพิมพ์ค้นหาเป็น ตามนี้นะเปอร์เซ็นต์ A P P D A T A แล้วก็เปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งเนาะเข้าไปหาในส่วนของคำว่าจุด Minecraft นี่เนาะ แล้วก็กดเข้ามาแล้วก็หาในส่วนคำว่า mod เนาะ เนี่ยตรงนี้ลบไปก่อนลบดิ ลบสิวะ ละ โอเคเนี่ยเนาะกดเข้าไป mod แล้วก็ลากในส่วนของ mod ที่เราดาวน์โหลดมาเนาะคุณเก็บคุณดาวน์โหลดแล้วมันอยู่ที่ไหนก็ไปลากให้มันมา ก็คือสมมุติที่ดาวน์โหลดก็ตรงนี้เนาะแล้วก็เนี่ย mod ลากจะ copy ก็ได้หรือว่าจะลากมาทางดุ้นอย่างนี้ก็ได้ ก็กด เข้าไปใหม่เลยครับอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วไปโหลดผิดตัวโอ้โหลดตัว Optifine ด้วย very good เอาออกมาก่อน เอา mod ออกมาก่อนกลัวมีปัญหานะ ฮึบ โอเคแล้วก็ดาวน์โหลดใหม่ โอเคเรากดเข้าไปรอบหนึ่งก่อนเนาะ เอาใหม่เมื่อกี้กดเข้าผิด เหมือนดาวน์โหลดเสร็จมันจะดาวน์โหลดหมดให้เลยเนาะ ก็ดีไป มันเข้าแล้วเป็นหน้านี้เนาะหน้าอย่างนี้เนาะไม่ใช่หน้านี้นะ โอเค รอ ให้มันเป็นอย่างนี้ เห็นป่ะแล้วก็กดออกก่อน แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมครับเปอร์เซ็นต์ app มันจะเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยมันไปเนาะเปอร์เซ็นต์ app อะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้ละลืม ไม่ใช่ละ เปอร์เซ็นต์ app data เนาะโอเคลาก mod เข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็กด end the game เนาะ ก็ขออภัยเนาะช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยเป็นสัปดาห์เนี่ยพอดีติดสอบเนาะก็เรียนจบสักทีนะ เนี่ยก็รอมันเข้าไป ถ้าลงถูกต้องก็จะเข้าไม่มีปัญหาเนาะแบบนี้เข้าไปแล้วมัน error แล้วกดหลุดออกมานี่กูน่าแตกเลยเนาะ ปั๊บนี่ แล้วก็กดจะเล่น Survival ก็ตรงนี้ Hardcore ก็ตรงนี้ Creative ก็ตรงนี้เนาะกดเปลี่ยนโหมดตรงนี้เนาะ ก็บางคนก็ถามมาใน Facebook เนาะว่าเปลี่ยนโหมดยังไงก็กดตัวนี้นะ ตั้งชื่อโลกว่า Teach Mod เป็น Creative ไปกันเนาะก็คือโหมดไม่มีหัวใจที่เขาเรียกกันนะ อ่ะ อ้าวมันหลอกให้ดีใจอะเมื่อกี้ โอเค เนี่ยเห็นปะเราจะได้สมุดมา2อย่างนะผมคิดว่า mod ตัวนี้น่าจะสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะ ทำไมมันไม่อัปเดตเวอร์ชันก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็กด สมุดแรกคือ เลือกเผ่าเอ้ยเลือกเขาเรียกอะไรเลือกเผ่านะเออใช่แหละ จะเล่นเป็นมนุษย์หรือเปล่าหรือเล่นเป็นมนุษย์เงือกหรือ คนยักษ์ ก็เอาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแต่ถ้าเป็น อะไรนะเขาเรียกมนุษย์เงือกก็จะว่ายน้ำเร็วแล้วก็หายใจใต้น้ำได้นะ แล้วก็ faction เนี่ยก็คือเผ่าเนาะจะเป็น pirate หรือว่า marine ก็คือทหารเรือหรือเป็นนักล่าค่าหัวเนาะ ส่วนถ้าจะเป็น ทหารเรือเนี่ยจะเห็นทหารเรือแบบตรง map เขาจะไม่โจมตีเราแต่ถ้าเห็นโจรสลัดเขาจะโจมตีเรา pirate เนี่ยทั้งทหารเรือทั้งโจรสลัดจะโจมตีเรา นักล่าค่าหัวผมไม่แน่ใจโอเคก็เป็นโจรสลัดไปโอเคแล้วก็กด E เห็นป่ะแถบ2มันจะไม่มี bug เหมือนใน mod ตัวนั้นละ แล้วก็ผลปีศาจก็เยอะด้วยแต่ผลปีศาจใหม่ๆจะไม่มีเนาะ อย่างเช่นผลมังกรของไคโดที่อัปเดตล่าสุดก็จะไม่มีดาบก็จะมีพวกนี้ใช้ได้หมด ปืนธนู แล้วก็ดาบอะไรสักอย่างนี่แหละฮาคิก็มีเนาะถ้าเป็นมนุษย์ก็จะได้พวกนี้ข้างบนเนี่ย ถ้าเป็นมนุษย์เงือกก็จะได้พวกนี้แล้วก็นี่เนาะ นี่ก็คือกล่อง แล้วก็กุญแจ เดี๋ยวผมเอากุญแจมาสัก 3-4 อันเนาะ ก็คือบั๊กตัวไอ้ Minecraft ที่ผมเล่นไปอ่ะ มันก็คือจะเปิดกล่องไม่ได้อะไรเนาะแต่ถ้าเป็นตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะ ป้าบ ป้าบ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 โอเคครบ5กูจะเอามาทำไมทั้ง5กล่องวะ กดไป5เนาะ ก็ไม่ drop อะไรเลยอ้าว เดี๋ยว ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยไปไหน เอ้ย drop สักหน่อยเห็นป่ะ เนี่ย drop เป็นฝนมาคุมาคุ เห็นป่ะเห็นป่ะ ถ้าคุณโชคดีหน่อยก็จะติดง่ายๆหน่อยนะแต่นี่ โชคไม่ดีไงแน่เห็นป่ะ ตกใจหมด drop เป็นผลสายฟ้าเนาะ ก็คือจะกินผลซ้ำไม่ได้หรือ ก็ประมาณนี้แหละ มันจะได้ skill เป็นอย่างนี้เนาะ มันจะไม่เหมือนตัวที่ผมสอนโหลดนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ bug ก็ตามเวอร์ชันแหละแต่ถือว่าทำงานเป็น mod ที่ดีมากเลยแหละ ลองอีกสัก skill แล้วกัน skill เดิมนี่นะ โอ้โหเสียงดัง เอ้า อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ไลโกะคืออะไรวะ อุ้ยโอ้โหอย่างดุ โอเค งั้นก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าเนาะ สำหรับ part นี้สวัสดีครับสวยไหมครับแท้แต่เถื่อนพรุ่งนี้สอนนะครับ